พี่น้องเห็นบ่นี่
ต้มมันต้องล้างต้มก่อน
สมยังหลายๆนะ
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนนะจ๊ะมาพบมาพ้อกับสองสาวลาวมะนาวส้มคือเก่าเด้อจ้ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาจูบป่าน้องเนาะเป็นน้องธรรมชาติเนาะบ่ได้ปล่อยปลาจักโตเลยพี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะ แต่ที่แน่ๆนี่กุ้งกับซิวนี่หลายแฮงเลยพี่น้องเอ้ยนี่ สิเป็นน้องข้างล่าง แดดแห้งเนาะ บ่ได้เลี้ยง กุ้งซิวนี่บ่หลายแฮงเลยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ทางนั้นก็สิเป็นสวนมันปลูกมันสำปะหลัง มาลุ้นไปนำกันว่าสิได้น้อยได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้น่ะป่าบ่อันน่ะ ป๊าดกุ้งซิวน่ะพี่น้องเอ้ยหลายอีหลีได้พุ่นน่ะ หลายได้กุ้งซิวหลายหลายได้บ่แยบๆๆๆอยู่นี่แม่นเบิดเลยเด้อ ปลาก็เป็นปลาธรรมชาติเพราะว่าบ่ได้ปล่อยปลาเลยจักโตเลยปีนี้ บ่ได้ปล่อยปลาจักโตเพราะว่าปล่อยยามใดก็ บ่ยัง จักเป็นญ้อนหยังปล่อยปลาบ่เคยบ่เคยยังเลยปล่อยปลาบ่เหลือ จักไปไสเบิด ก็เลยบ่ได้ปล่อยกินปลาธรรมชาติเอา ก็ สิมีน้อยมีหลายบ่ฮู้เนาะพี่น้องแต่ที่แน่ๆนี่กุ้งกับซิวนี่หลายแฮงเด้อ ใส่จัก ใส่จักอันนี้เอา จูบขึ้นไปจักยามได้สิบก เฮาก็มาลุ้นนำกันว่าสิได้น้อยได้หลายเด้ โอ้ปลาซิวนะ ซิวปลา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 ซิวหน่อย
ถ้ามันบ่พื้นนี้น่ะตัวปะคอนตัวซ้ำมัน
ปลาซิวหลายอีหลีว่ะ
คนแค่
อือ
ซ้ำแขนนี่เห็นตัวใหญ่ตัวปะคอน
โอ้แน่
ถ้ามันบ่แบบมันพื้นนี้
ปลาซิวเนาะมีตัวใหญ่แฮงเลย ม่วงหิมพานต์ ปลาซิวหลายอีหลีมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้พี่น้อง หนึ่งข้าว
ใน ใส่แต่ละมืออันนี้แต่
หนึ่งข้าวทากินกับอันก้อยปลา อยู่เที่ยงหน้า
ทำเบิดแล้วบ่
มื้อนี้ตรงอันปลาในทอน่ะตรงบ่ทันเนาะอันไปเกือบเบิดอยู่น้องหนึ่งหลายไปเก็บอยู่น้องอีกไป อู้งามแฮงเลย
อู้ผุนมันออกทั้งผุนไปเบิดผุน
อู้สิมีปลาใหญ่อยู่บ่เนาะ ไปเบิ่งเด้อพี่น้อง เฮาก็สิทำการเอาปลาขึ้นไปกินเที่ยงก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าเที่ยงแล้วหิวข้าวแล้ว แล้วเราจั่งค่อยลงมาหารอบสองเนาะมาเบิ่งว่าสรุปท้ายแล้วเราสิได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะพี่น้อง เราก็บ่รู้สิได้น้อยได้หลายปลานี่เป็นปลาแบบธรรมชาติบ่ได้ปล่อยบ่ได้เลี้ยงบ่ได้เกื้ออาหารหยังเลยพี่น้องเอ้ย
ขึ้นไปล้างเครื่อง
ปลาธรรมชาติล้วนๆเลย
ได้แล้ว สามตัว ตัวสามตัว เอาไปล้างน้ำเนาะ
กี่ตัว กี่ตัว
อืม
พี่น้องเห็นบ่นี่
ตัวนี้ก็มีเต็มลงน้องข้ามเห็นบอกตอนนี้มีเต็มมีสีลงน้องเลยไม่เกิด
มันมันมัน ไปเอาไปเก็บ ปิดแล้วนะท่าน ได้อย่าปากอย่าปาก
โอ้ยจะมาตืด
เห็นแล้วอันนี้
ร่มด่าผู้ผู้ได้นะ
ได้เซยมีคนด่าว่าเอาไปได้
มาลูกป่า เออ
จับจนว่าป่าที่ตายไปแล้วจับป่านะ
จับไปเห็น
มาเด้อติดจักได้บัด นี่คือบัดแล้วเหรอ
ติดแล้ว
อันนี้คืออาหารเที่ยงเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่เพราะว่า มีปลาน้อยปลาใหญ่เนาะพี่น้องไปเบิ่งว่าเราสิเฮ็ดหยังกินกันแหน่เนาะจ้า ทุกคนไปกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้า แบบว่านึ่งข้าวพร้อมเด้อจ้า ทางนั้นกำลังก้อยกุ้งก้อยปลาใส่ไข่มดใส่แม่มดแดง อูปลาซิว อูกุ้งอูปลาซิวใส่แป้งนัวลงไป อูปลาซิวอยู่เถียงนาเด้อ อูปลาซิวอยู่เถียงนาจ้า ใส่ผักหอมละลายใบหัวสิไข่นำ เออเออ ปลาอูปลาก้อยปลาใส่หัวสิไข่ใส่ผักบัวเต็มอะหยะแม่มดแดงนำ ก้อยปลาก้อยกุ้งอูปลา รัดก็กินหัวเนาะตอนนี้เนาะ โอเคไปอูได้ไหม ชวา อืมน้ำลายใส่น้ำลาย ทาน้ำบุก อุ้ยหอมจังเลย
คนมือติดติดให้มาเจอเขาเหนื่อยให้ข้าการยังแม่พี่น้อง
อืม เออ โอ้อุปสิว ปลาขาวนี่แสบเลยปลาขาวนี่หอม อืมหอมใส่ผักบัว
กินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้ออาหารแซ่บๆอาหารบ้านนาของเฮาเด้อจ้า
ตัวนี้ก้อยกุ้งนี่ก้อยป้า
อืมก้อยทุกอันก้อยยิบ อู้ปากมันแซ่บ
ว่ายิ้มเบิ้ลนะก่อน
ถ้าเราไปเอาใบม่วงมันนะ แหละอันนี้จ๋าว่ะ ก้อยกุ้ง เราไปเชื่อนะ
กินออกมาเอาหายเขายังว่าแซ่บ
หอมหอม
เขาอยู่ปั๊ม
ปลาใหม่แน่
มึงข้าม
ปลาทุกตัวถึงมันจะย้องเหรอ
เมียทำกันว่าจะว่าข้าม เมียกับข้าม
กินข้าวแล้วก็ลงหาต่อแล้วพี่น้องรอบสองเด้อมาเบิ่งว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดเด้อ
ทำนี้
ขาว
ต้อง
หลังจากกินข้าวแล้ว รอบสองเฮาก็ลงมาหาต่อเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮากินข้าวอิ่มแล้วเนาะ
ไปแล้วบาทนี้ อยู่ใส่ละบาทนี้ ว้ายไปแล้วมือเดียวจับปลามือเดียว
เออจับปลามือเดียวมันได้สองมือแล้วมันได้
จับปลามือเดียว
กันมือใส่มือ
เสียแล้ววะ หายเสย เรียบร้อยว้ายเห็นแล้วไปใส่ เรียบร้อยว้ายสองตัว
ไปมาเป็นมาขึ้นนี่
เสียแล้วว่าอีกตัวหนึ่งนะ มึงเนี่ยจุกนะ หืม
อืมมันจะมุนเขา เอาอีกบาทนึงจูวดน้ำลงมาเต็มก่อน ขาแย่งขาไปแล้วโอ้ย เรื่องหัวแน่ๆนะ
ไม่ใช่
นั่นน่ะมันตันมันไหลไปไว้น่ะน้ำมันสิเบิด
แต่เอาไปไปย่อมต้องมีแต่พี่
ที่ตัดไปหมดมันมี
ไปย่อมนี่นี่นี่
ตุ๊ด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 เดี๋ยวค่ะ ทำลงที่ละเจ๊ก่อน
ในในห้องเจ้าเนาะโกนโกนในบอลเจ้าสีรุดแล้ว
ใช่ใช่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
น้ำเบิดเนาะตักน้ำล้างมาเด้อ
พ่อกับแม่
ปล่อยนะป่ะ
นี่ เป็นนายลงทุนปันส่วนปล่อยมาซะ
วู้ ประคอได้ลายตูนะ เอากระทันมาสวมใส่เลยค่ะกระดาษ
เต็มไปหมดแหละ
รอบสองเอาขึ้นมาแล้วก็มาทำการล้างขี้ตมออกก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง
โอ้ย
มาเลือกเอาแต่ตัวปลาเนาะว่าสิได้น้อยหลายๆบ่
ปลาจะมาลายแท้
ทีนี้เราก็สิมาทำการล้างเนาะพี่น้องล้างขี้ตมล้างโคลนออกจากปลาเนาะเพราะว่าเราเอาผ้าแยงอันนี้เอาปลา
ระเบิดตัวแตกปลาเพีย
เรื่องเลยของอยู่ของกินนี่แถวนี่มันแบบว่ามันเพอร์เฟกเลยนะสมบูรณ์แบบเลย มีบัดเดี๋ยวหมูหมูมีก็ได้
จะคือบอกว่ามากางใส่กะละมังนี่เป็นยัง
เชื่อละ มันแหละกระชายของมันสีหยาพอ
มาละ ครับสองโต๊ะผม
อู้ขี้ต้มมันต้องล้างขี้ต้มก่อน
สมยังหลายๆนะ เอาเห็ดลงสางเขาอย่างนอก
ยังประคอนั่น
นี่แล้วมันสีด
เฮ็ดสมปลาเนาะปลาขาว
เออแม่แรงกันเนา
ปลาขาวปลาซิวอู้งามแฮงเลย
ำใส่เอาตัวมันใหญ่ สร้างเข้ามา
อืมอืมแม่แม่มาใส่ซอยหน่อยเข้าไป
แง่หมูแดง
ล้างเรียบร้อยแล้วก็ปลาน้อยก็เฮ็ดปลาจ่อมเนาะพี่น้อง ส่วนปลาใหญ่ก็แบ่งญาติพี่น้องกินเนาะผู้ละเล็กผู้ละน้อยได้บ่หลาย
ไอ้ปั่นสามปลาใหญ่ปั่นหาคน แบ่งหาพูด
สามตัว
อืม
สี่ตัวของเฮา มาแบ่งอันนี้ซะก่อน
อืม อืม
เอาตัวน้อยใส่ เอาตัวน้อยใส่ของเฮาไป
อืม มีหน่อยกับปั่นกันหน่อยเนาะมันบ่หลายได้หน่อย
อ่ะเอา
ใครอยู่ยังได้ซ้ำนี้เนาะบ่เกิด
อืม
บ่คิดว่ามันสิได้ซ้ำนี้
ยังเขาเราก็เอาอยู่ก่อนหมดแดงเขาก็เอาจะตัว
แบ่งเป็นสามพูดได้ในหมากม่วงหิมพานต์เมือนำเนาะพี่น้องได้ปลาน้อยปลาใหญ่
ป่า ขาวป่าจังเลย
ได้ไข่มดดอกมดแดงได้หลายอย่างเลยเนาะจ้ะ
เฮานะ
นี่ก็คือการแบ่งเนาะพี่น้องมีหลายถุงอยู่เด้อมีในหมากม่วงหิมพานต์นำเด้อจ้า กลับไปเบิ่งไข่มดแดงเลยจ้า ไข่มดแดงเราก็สิเอามาแกงใส่ปลาข่อเนาะพี่น้องที่จริงน่ะก้อยกินก็แซ่บอยู่แต่ว่ามักแกงใส่ปลาข่อเนาะเพราะว่าเรามีปลาข่อแล้วเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้คือบ่มีการซื้อกับข้าวเนาะพี่น้องมีอาหารหลายตุนไว้แล้ว
แล้วเอ้าเอ้าสองเกิดเหยียดเลย
ได้ไข่มดแดงนำมาหาปลาแล้วนะ
มาแล้วก็นี่ก็แทน
มึงเด้อพี่น้องบัดนี้สิสรุปงานกันเด้อ
ไปไปนั่งชูดกีตาร์อยู่
ได้ทั้งปลาหน่อยปลาใหญ่ได้ทั้งไข่มดแดง
อืม
นี่ทายกโย
ไอแลนไอแลนแล้วนี้กล่อง
ตอนนี้ก็กลับมาฮอดเรือนเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้องไปหาปูหาปลามาเนาะได้ทั้งไข่มดแดงได้ทั้งปลาน้อยปลาใหญ่เนาะทั้งก้อยทั้งอูทั้งอิหยังหลายอย่างจะก็เอามาแกงใส่ไข่มดแดงนำเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ไข่แตกเลยไข่แตกแบบเป็นหวัดปวด คิงแบบโตร้อนปวดหัวเนาะพี่น้องหาปลาไปนำก็ปวดหัวไปนำ มื่นตาก็จนสิบ่ขึ้นเมื่อยพี่น้องเออเป็นไข้ กาสิขอจบคลิปพี่น้องส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง มื้อหน้ามาพบมาพ้อกันใหม่ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะพี่น้อง กราบสวัสดีและสบายดีเด้อจ้า เมื่อยแรงไปหากินยานอนพี่น้องเอ้ย